ไร่ขวัญใจกระต่ายทอง500ไร่เศษ ปัจจุบันนะก็มีอ้อยตันรวม เมื่อ ปีที่ผ่านมาก็มี 5,000 กว่าตัน
เคยได้สูงสุดเท่าไหร่นะ
9,000 กว่าตัน เดิมเคยมี เลนเพน หาพลขับที่แบบเขาเข้าใจ ยากอยู่ไง มันก็เลย
หมายถึงว่าหาคนที่มีฝีมือในการบังคับมันยากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่หาคนบังคับมันยากเพราะเขา คือถ้าถามว่า จะเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ๆเขาไม่มีระดับสายตา มันไม่เหมือนเปรียบคนที่เขามีอายุเนี่ยคนรุ่นเก่าๆเขาจะมีระดับสายตาวิธีการทำนะมันอาจจะ ยาก ใช่ไหมคือข้อนี้ที่ว่าหลายคนถึงมีการปรับเปลี่ยน ลูกชายก็เขามี แนวมองอยู่ว่า อยากได้เขาก็มาหารือเขามาปรึกษา ว่าพ่อผมอยากได้แบบนี้การฝึกสอนกับกลุ่มโชเฟอร์รถไถอ่ะ มันคิดว่าจะสอนง่ายกว่า เพราะอันนี้มันเป็นเขาเรียกง่ายเป็นหน้าจอสัมผัสมันก็ควบคุมใน GPS แล้วอย่างถ้าเป็นการ control ด้วยมือเป็นเลนเพนชุดเก่าอ่ะมันต้องมือเป็นหลัก แล้วถามว่า ถ้าไม่มี ระดับในสายตา มันก็ทำยากอยู่คือเราเคยทำอ้อยแล้วจำนวนตัน มันหายไปกับด้วยเหตุผลที่ว่า ฝนทิ้งช่วงอะไรเงี้ยพื้นที่เราไม่ได้ถูกปรับ สภาพดินมันได้ เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลากับ อะไรธาตุอาหารต่างๆมันก็หมดไปแต่นี่ตอนนี้ก็เกิดเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทการทำปรับพื้นที่ได้ ให้น้ำ ชั่วโมงน้อย แต่ได้ทั่วไร่ จากเดิมเราบางครั้งก็ต้องรอน้ำท่วมน้ำล้นนะกว่าจะ ข้ามไปข้ามร่องได้อะไรได้มันก็เลยเป็นต้นทุนก็เลยคิดกัน ว่าอันนี้มันก็เป็นบาทต่อไร่ต่อฤดูกาล นะมันก็เลยรายได้ต่อปีอ่ะเราก็เขาจะมองว่าหนึ่งปีแล้วปลูกอ้อยได้ กี่ ตันต่อไร่ก็คือทำอ้อยเขาต้องรู้บาทต่อไร่เลยว่าค่าเช่ากี่บาทค่าปุ๋ยกระสอบละกี่บาท อ้อยเรามีกี่ตัน เราก็จะเอารายได้ มา เฉลี่ยกับรายจ่ายว่าเราได้กำไรกี่บาทต่อไร่ถ้าเราปรับสมบูรณ์แบบ ใช่ไหมมันก็คงไว้กับพื้นที่เราอยู่ จุดนั้นก็จัดการง่ายต้นทุนก็เริ่มจะหายไปหายไป กำไรเราก็ จะเพิ่มขึ้น จากเดิมคือพูดถึงอาการระบายน้ำการให้น้ำมันจะทำให้การจัดการง่าย คือพูดถึงว่าถ้า เพราะพืชพวกนี้มันเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้แต่มันก็ไม่ชอบน้ำเราปรับเพื่อให้ ต้นอ้อยเราช่วงที่ว่าฝนทิ้งช่วงบ้างอะไรบ้างอ่ะมันก็ได้ให้แบบ ง่ายกว่าเดิมเครื่องปรับชุด GPS ของTAKORAIเนี่ยเราได้พื้นที่อย่างที่เราต้องการไงหมายความว่าคือเราต้องการ slope แบบไหนอย่างไรจากพื้นที่เดิมเรื่องการปรับพื้นที่ สร้างผลผลิต ได้ดีกว่า จากพื้นที่ธรรมชาติ พื้นที่ธรรมชาติที่ว่าธรรมชาติก็สร้างพื้นที่เขาขึ้นมา
ตอนนี้ก็จะปรับให้น้ำเท ให้น้ำวิ่งสะดวก เมื่อก่อนนั้นน้ำมันขังเป็นบ่อเป็นหลุม ทีนี้ก็จะปรับให้เสมอให้น้ำเทมาด้านเดียว แบบวางน้ำจากหัวโน้นให้มันไหลมาด้านนี้อ้อยไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ ต้องการให้น้ำไหลผ่าน ถ้าเป็นน้ำไปขังเป็นหลุมเป็นบ่อที่นี่อ้อยก็จะเหลืองจะตาย ก็พอดีพื้นที่มันติดกับคันคลองก็ต้องการให้น้ำไหลลงมาทางนี้ ชอบเหมือนกันชอบใจ การปรับดินปรับอะไรเราไม่ต้องไปมัวมองข้างหลังเนี่ยเราไปอย่างเดียวเลย มองแต่หน้าจอ เราใช้หน้าจอมองหน้าจอกันอย่างเดียวเวลาเราจะเอาดินไปเทฟักงวดแล้วก็กด สวิตช์ กดรีโมทมันใช้งานง่ายครับใช้แรงงานน้อย ใช้งานสะดวกสบายเมื่อก่อนเราใช้เกรดเดอร์อะไรเราต้อง กว่าจะ ต้องมองตามพื้นที่อันนี้เราแค่มอง ตามหน้าจออะไรตรงไหน0หรือ1 2 3ไล่ระดับได้ ถือว่าใช้งานง่ายโอเค